วันนี้เรามาแบกพงหญ้า ตัดอ้อยไปคั้นกันครับ อ้อยคั้นน้ำบนคันนานะครับ น้ำเยอะมาก ของแม่เพลินนะครับ อ้อยผมมันล้ม มันเน่านะครับ น้ำท่วม ใครๆก็โดนน้ำท่วมหมด อายุก็เยอะด้วย ก็เลย สีไม่สวยนะครับ ต้อง เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับอ้อยน้ำต้องสวยต้องดีนะครับ รสชาติต้องได้ อ้าว ก็เลยต้องมาเอาอ้อยของแม่เพลินไปคั้นนะครับ นี่ครับ น้ำสวยๆนะครับ คั้นอ้อยบนคันนานะครับ ต้นมะพร้าวก็โตแล้วหญ้าก็รก ต้นมะละกอก็โต นี่ครับ แหวก นี่ครับกันพลาดกันงูครับ กันงู เดี๋ยวจะทยอย แกจะเอายอดไว้นะยอดไว้ปลูกต่อขยายแปลงเพิ่มที่อื่นนะผมก็ตัดยอดทิ้งไว้ให้ นี่เดี๋ยวผมจะทยอยแบกไป นะครับ เดี๋ยวไปเอากองนู้นก่อนแล้วกัน จะตกน้ำไหมเนาะ น้ำครับน้ำ โอ้อ้อยก็ เลื้อยครับ อ้อยก็เลื้อยโค้งไปโค้งมา ตัดอ้อยไปด้วย ลุ้นไปด้วยครับ งูจะโผล่มาตอนไหน เป็นการตัดอ้อยที่ลุ้น ลุ้นมากนะครับ ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำ เพราะว่ามันก็มีความเสี่ยง สัตว์มีพิษนะครับ อ้าวอันนี้กองหนึ่ง กองแรกอยู่ตรงนู้นนี่วะหรือกองนี้วะ น่าจะกองนี้ โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวผมทยอย หามออกไปนะครับ เดี๋ยวผมทยอยหามออกไป เพราะต้องผ่าตรงนี้ไป ถือโทรศัพท์ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันต้องซูนครับต้องซูน นี่ครับ ขวางทางอยู่นะอันนี้ก็เป็นน้ำแล้ว เดี๋ยวนะ ผมจะทำให้ดู ผมจะพาเพื่อนๆฝ่าไป ต้องได้ดิ มันต้องได้ อ่ะเดี๋ยวหามไปสัก นิดๆหน่อยๆก่อนแล้วกัน ผมจะพาเพื่อนๆผ่าเข้าไป ไม่ได้ ต้องได้ดิ ได้ครับต้องได้ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้หรอกมันต้องได้ มันต้องได้